สวัสดีครับทุกคนวันนี้อยู่กับ secret Hub secret shop ถูกอย่างเป็น secret ในวันนี้เรามาเจออะไรไปดูกันนะครับทุกคน มันจะน่ากลัวไหมหรือมันจะอะไรไปดูเฮ้ย อะไรวะเฮ้ยมันรู้อะไรวะ เฮ้ยต้องกระโดดลงไปดูละ เฮ้ยเฮ้ย บทนี้มันจะเป็นบทฟาร์มปกติทั่วไปนะครับทุกคน แต่ในบทนี้มันไม่ธรรมดาแน่นอนเพราะงั้นดูต่อก่อน และบทนี้มันจะเป็นบทฟาร์มชิวๆนะครับทุกคน เนี่ยมันก็จะเป็นบทใช้ skill สองแล้วเป็นบทอะไรงี้นะครับทุกคนอ่ะใช้ skill สองหนึ่ง บิน หนึ่ง สอง แล้วก็มันจะเป็นบทนี้ไปเรื่อยๆนะครับทุกคนเพราะอย่างนั้นผมเงียบก่อนเดี๋ยวพูดมากเกินไม่ชอบเอ๊ะจังหวะนี้มาถึงบทนี้แล้วเห็นแบบที่ผมเห็นไหมครับทุกคนผมเห็นไอ้นี่ครับเห็นแบบที่ผมเห็นไหมครับทุกคน
ทุกคนครับ เฮ้ย
และในเมื่อเราเกิดความสงสัย
โคตรน่าสงสัย
เราก็ต้องเดินไปดูดี
เอา
ปรากฏว่ามันคือ
เฮ้ยอะไรวะอะไรวะ เฮ้ย
อะไรวะ
เฮ้ย
คุณมีสายตาที่แม่นยำสำหรับสิ่งที่ดีที่สุดเลยหรือเปล่า
เชี่ย โอ้ my god โอ้ bro
ดูทรงแล้วเหมือนจะเป็น slingshot อะไรสักอย่าง
โอ้สามหมื่นเลยเหรอวะโคตรแพงอ่ะ
จะเป็นหนังสติ๊กครับทุกคนไปดูว่า
ไม่ซื้อหรอกไร้สาระ
ไร้สาระ ฟาร์มต่อแล้วจังหวะนี้ เงียบก่อนพูดมากเกิน แต่จังหวะนี้เหมือนได้ skill ใหม่นะครับทุกคนประเทศโลกกันทุกคน บินไว้ไหนมันวะ เออเสีย รีเฟชั่นคิกเจียว โคตรเท่ ฟาร์มต่อละไม่สน เกิดความสงสัยว่าบทนี้ โอ้โหไปเรื่อยเลยกู เหมือนแบบเกิดความสงสัยว่าแบบมันจะมีเป็นลักษณะ เอ็น พี ซี ไหมหรืออะไรยังไงเฮ้ย ไม่มีอะไรหรอกเฮ้ยเจอรูว่ะ เฮ้ย เดี๋ยวต้องลงไปดูแล้วจังหวะเนี้ย เฮ้ย เฮ้ยมันใครเนี่ยร้านค้า พูด บ้าเอ้ยขับซื้อแบล็คเคปนี่มันนายราคาร้อยเคจากที่ข้างทางคนหนึ่ง โอ้ โอ้ฉันได้มันมาแล้ว โอ้จะพาคนนี้มันบวกอะไรฉันเนี่ย ไหนฉันก็ดูใหม่สิ ใช้งาน โอ้ เลยใช้งานหน่อยสิ โอ้มันผมจะเห็นความแปลกแตกต่างแล้ว มันเพิ่มพลังชีวิตและพลังงานให้ผมไปอย่างนั้น ดูความเพิ่มความทุกคน ผมฟาร์มแล้ว <laughs> และในตอนนี้เราสามารถสู้กับบอสของเกาะนี้ได้แล้ว บอสของเกาะนี้มีชื่อว่าไวแอดไมโล ชูโคโท เราต้องเทระเบิดทุกคนจังหวะนี้ skill ไม่เข้าเลย ผมต้องสแปมก่อน อัพผลก่อนไม่ได้ละ อย่างนี้ไม่ได้ละ จังหวะนี้ผมใช้แขนแขนแขนยาวบุก สองสามสี่ห้าหก สองเนี่ย อันนี้มันจะเป็นบทประมาณนี้ครับทุกคน ครับมันจะเป็นบทที่แบบว่าแบบเป็นชิง แปะฮับ แบบอ่าแล้วมันก็จะเป็นบทนี้เป็นบทฟาร์มปกติทั่วไปนะครับทุกคน บทนี้มันก็จะไม่มีอะไรมาก มันจะเป็นบทประมาณว่า ปังปังปังเป๊ะ ปักปักปัก เชโป๊ะโป๊ะโป๊ะจะเป็นบทนี้ครับทุกคนไปก่อนพูดมากเกิน ในบทนี้นะครับ เราเห็นคนในแชทพิมพ์ว่าฟลุตผี เราเลยนึกได้ว่าเราสุ่มผลได้นี่ว่า เราเลยเดินหามาที่เกาะลิงนะทุกคนในการที่เราจะสุ่มผล เพราะอย่างนั้น ตื่นเต้นตื่นเต้น โอ้ตื่นเต้นอ๋อ โอ้ โอ้ตื่นเต้น กดแล้วกดแล้วจะกดแล้ว กดแล้วกดแล้วเออโอ้ จะได้ผลแล้ววะจะได้ผลแล้ววะ ผลแสงครับทุกคนแม่งจำไว้เอ้ยแต่มันก็ดวงดีอยู่ต่อเรื่อง ไปงั้นเก็บไว้ก่อนเพื่อกลับเอ้ยแล้วก็กลับไปกลับไปจีเกาะเพื่อฟาร์มต่อนะครับทุกคน ไปกันครับทุกคนบ๊ายบายอ่ะยัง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 ไปเป็นบทฟาร์มต่อเฉยๆ แต่ก่อนที่เราจะจากลาเกาะนี้นะครับ เราต้องจากลาด้วย ไว เอส ไมลอนนะครับทุกคน นี่สา skill ไม่ยั้งเลย นี่แปะแปะแปะ หนึ่งปากปากปากไม่โดน เฮ้ยเหมือนง่ายว่ะง่ายขึ้นเยอะเลยว่ะเรียบร้อยบ๊ายบาย ไว เอส ไมลอนคง ไปกันครับทุกคนไปที่เกาะใหม่กันครับทุกคนเกาะใหม่มันจะสูงว่ะ เฮ้ยมันเกาะอะไรน่ะ เฮ้ยเฮ้ยมีเมฆว่ะ เหมือนจะเป็นเกาะสกายเปียไหมครับทุกคน เฮ้ยเหมือนใช่ว่ะเหมือนใช่ว่ะ เอออุ้ยใช่เลยนี่ว่า นี่ก็แบบมันจะเป็นบทนี้ครับทุกคน และใน อี พี หน้าเรามาเจอกันที่เกาะสกายเปียเพราะอย่างนั้นในคลิปนี้เราจะ save spawn point ก่อนก่อนที่เราจะไปแล้วเราก็จะหาฉากปิดคลิป แล้วก็ บ๊ายบาย
It's
It's